วันนี้นะคะเพื่อนๆอ้อได้มาทำการขุดรากต้อยติ่งขายค่ะเพื่อนๆคะในกำมือของอ้อนี้นะคะ เป็นรากของต้อยติ่งไทย ซึ่งเราจะทำการงัดมันขึ้นมาให้เพื่อนๆดูว่าหนึ่งเง่านี้มันได้ขนาดไหนนะคะ เสียมเราก็จะออกแบบมาเป็นพิเศษ เป็นเสียมที่ใช้สำหรับขุดต้อยติ่งกันโดยเฉพาะนะคะ เพราะเราขายกันจำนวนมากขุดไม่หวาดไม่ไหวในแต่ละวันนะคะ ออเดอร์มากันเป็น10 10โล งัดชึมบึดชึมบึดชึมบึดขึ้นมาฟึบชึบชึบเขย่าดินหน่อยนะคะ เอาเขย่าหน่อยจ้า ตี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 ให้ดินแตกออกนี่นะคะ เพื่อจะโชว์ให้เห็นว่าหนึ่งเง่านี้ได้เยอะมากนี่น้ำหนักเยอะนะคะ ปลอดสารเคมี 100% นะคะ รากของสมุนไพรต้อยติ่งไทยไม่ใช่ต้อยติ่งฝรั่งนะ ดอกมันเป็นแบบนี้นะคะ สีม่วงๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเป็นยานะ บางคนเห็นเป็นวัชพืชอ้อเห็นเป็นยา เมื่อเราได้ต้อยติ่งกลับมาบ้านแล้ว เราก็จะมาทำการคัดทำความสะอาดนะคะ ขลิบแต่งรากให้เรียบร้อยนะคะ ใครสั่งรากได้รากสั่งต้นได้ต้นนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่เราขลิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาล้างน้ำใส่กระด้งไว้แบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็คือจะอวดนั่นเองนะคะ เพื่อนๆว่าอุ๊ยรากฉันสวยเบอร์นี้นะ ฉันจะอัดคลิปทำคลิปนี่ฉันจะถ่ายรูปลงขาย <laughs> ก็เลยเอามาใส่กระด้งโชว์ค่ะ เพื่อนๆก็คือรากสวยงามตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนบอกว่าคุณอ้อผมไม่เอารากนะคะ ผมอยากจะได้ต้นอย่างเดียวเอาอันนี้เป็นลูกค้าอีกเคสหนึ่งนะคะ อ้อมัดให้เขาโดยเฉพาะเลย เขาบอกว่าตัดรากทิ้งเอาแต่ลำต้นมันจะคนละราคากันกับรากนะคะ อันนี้ก็คือใครอยากได้ต้นเราจัดให้ตามสั่งเลย เอาเฉพาะลำต้นก็จัดไปนะคะ ส่วนใครเอาแต่รากก็จัดให้แต่รากเหมือนกันค่ะเพื่อนๆคะ ตามนี้เลยนะ ส่วนเจ้านี้บอกว่าตัดรากทิ้งทำไม ผมเอาทั้งรากทั้งต้นก็บอกอยู่ว่าใครเอารากได้แต่ราก ใครเอาลำต้นได้แต่ลำต้น ใครจะเอาต้นด้วยรากด้วยก็ได้ ใครจะเอาแต่ใบก็ได้ โอ้ย สั่งมาเถอะ ทุกส่วนของต้อยติ่งฉันจัดตามสั่งจ้า อันนี้รากต้อยติ่งกองนี้นี่ให้คนงานนั่งคลิปนะคะ คลิปออกมาแล้วมีน้ำหนักอยู่ที่ 10 กิโลกรัมค่ะ ทั้งกองหลังจากนั้นเราก็นำรากต้อยติ่งที่ได้ทั้งหมดนะคะ ไปทำการชั่งกิโลนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะชั่งโลเป็นกล่องๆกันเลยทีเดียวเราไม่ห่อถุงนะคะ แล้วก็ไม่ล้างด้วยจ้า เพื่อนๆนำไปล้างกันเองนะคะ ใครที่ใครสนใจอยากจะได้รากต้อยติ่งสดนะคะ ตากแห้งก็สั่งมาค่ะ รับจัดหาทุกส่วนของต้อยติ่งตามสั่งค่ะ ที่เพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ